ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน
คุณย่าพามาชมนะคะ ทะเล สะพานแดงของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งอยู่ใกล้กับศาลพันท้ายนรสิงห์ไม่เท่าไหร่นะคะนี่คือบริเวณรอบๆนะคะประมาณ 17 นาฬิกาค่ะนะคะชมดูค่ะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร
นะคะทุกท่านนะคะมาเที่ยวกันที่นี่อากาศเย็นฉ่ำสบายแล้วก็ปราศจากโควิดค่ะเราสามารถจะแบบว่าปิดปากได้เปิดปากได้ชั่วคราวนะคะเรามาสูดโอโซน <sighs> ที่กรุงเทพเรานะคะ ไม่ได้สูดโอโซนมานานมากนู่นค่ะทางนู้นนะคะคือการเดินที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
วน มา ลม เจ้า ขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่นะคะ สมุทรสาครค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบล พันท้ายนรสิงห์ค่ะ นะคะตอนนี้เป็นเวลา 17:20 น.ค่ะ นี่ค่ะ จับจมูกปลาโลมาไว้ค่ะ อย่าคุณย่ายังไม่เห็นปลาโลมาเลยนะคะเขาคงอยู่ใน ทะเลน้ำกร่อย ลึกแห่งนี้
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้า ขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ
คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง
คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา
เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง